ป สี่ สามแล้วมาอันนี้ได้สี่ปี พูดถึงคณิตศาสตร์นะคะ ปีหกสามก็คะแนนสูงกว่าระดับประเทศ แต่เมื่อปีที่แล้วเจอโควิด เด็กเราครึ่งหนึ่ง แล้วก็ณปัจจุบันป สามเด็กสิบแปดหญิง หญิงเก้าชายเก้า แล้วก็ได้สอนระดับป สี่ด้วยตามไปสอนแต่ทีนี้ปัญหาที่เจอเด็กทุกวันนี้ไม่ยอมคิดอะไรเลย ก็บอกว่าเครียด แล้วก็จะพยายามบอกว่าทำไงจะให้เด็ก รักกับสนุกกับคณิตศาสตร์ ก็พยายามยกตัวอย่างหรือเอาของจริงมาให้เขาดูเลยให้ของเขาได้สัมผัสทุกคนค่ะ ไม่ว่าเครื่องมือช่างเอาของจริงสายวัดอะไรเพราะบางอย่างเด็กไม่รู้แล้วสายวัด เขาไม่รู้ไปทำอะไร จะเอาของจริงมาให้เขาดู แล้วก็อ่าประเด็นที่สำคัญคือบวกลบคูณหาร ถ้าตรงนี้เด็กไม่ได้ก็จบเลยค่ะ เนี่ยทุกวันนี้เทอมหนึ่งเลยต้องบวกลบคูณหาร แต่ที่สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สอนป สามมานะคะเมื่อสองปีที่แล้ว มีเด็กบอกว่าคุณครูครับ ผมเข้าใจการหาร ไม่มีใครรู้กับเราหรอกแต่เรารู้กับเด็ก แล้วอย่างเช่นการท่องสุคูณดิฉันเนี่ยเด็กท่องท่องนะท่องเสร็จก็จะถามว่าพอเด็กท่องเสร็จจะถามว่าห้าห้าเท่าไหร่ จะถามเป็นรายบุคคล ไม่ให้ท่องแต่ปากเปล่าหรือเราก็จะ ยกตัวอย่างว่าเนี่ยคณิตศาสตร์ ตื่นเช้ามาตัวเลขจะอยู่กับเราแล้วขอเงินแม่ มาเรียนกี่โมง มันอยู่ในชีวิตเราประจำวันทั้งนั้นเลย แต่ปัญหาที่ว่าเด็กไม่คิด แล้วก็ จะทำยังไง ให้เขาสนุกแล้วก็ พยายามที่จะบอกเขาว่าวิชาเนี่ยมันมันสำคัญมาก สำคัญยังไงเราก็อธิบายให้เขาฟัง อย่างวิชาคณิตศาสตร์อาจจะพูดไม่ได้เยอะแต่การทำงานการขีดเส้นขั้นบรรทัดหรืออะไรเราต้อง ตรงนี้สำคัญนะคะ ทุกวันนี้ เด็กจะไม่ค่อยตรงนี้มันเป็นพื้นฐานการทำงาน ก็จะอธิบายหรือหรือเรากรณีเจอเด็กที่เอาพูดง่ายเด็กโง่ เราก็จะพยายามว่าเราก็ไม่เก่งเราก็โง่สอนยังไงเขา เราไม่ได้เอาแต่คนเก่งถ้าคนเก่งก็จะบอกแบบทางลัดหรืออะไรสิ่งที่เราต้องรู้แต่ถ้าเด็กที่ไม่เก่งเราก็จะแบบว่าเราจะเป็นตัวของเราเอาไม่เก่งเราทำแบบไหน ให้เขา ก็ คณิตศาสตร์ก็ เด็กทุกวันนี้ทำไงเขาไม่คิดให้เลย เราก็ต้องหาแรงจูงใจที่เขาจะคิดเขาจะชอบ ให้เขาสนุกสนานกับเราส่วนร่วมกับเราก็มีเด็กบางคนที่ชอบนะเขาก็สนุกแฮปปี้แต่บางคนไม่เอาเลย เนี่ยประเด็นที่ว่าทำไมเราจะทำให้